สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 931 ฟ่านซือซวนถูกจับ คุณฟ่าน คุณคิดว่าการเป็นชู้กับผู้ชายที่แต่งงานแล้วเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือคะ ถ้าเธอไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ เธอคงไม่ทำแบบนั้น เห็นได้ชัดว่า เธอยอมรับที่ว่าเธอเป็นชู้กับสามีชาวบ้าน การที่นักข่าวถามเช่นนั้นไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการทำให้เธออับอายขายหน้า มีคนบอกว่า คุณกับถังซิวเซียวเป็นเพื่อนกันที่มหาวิทยาลัย คุณสองคนเคยสนิทกันมาก แต่แล้วคุณก็อิจฉาเธอ นั่นคือเหตุผลที่คุณตั้งใจวางแผนใส่ร้ายเธอใช่ไหม ชื่อเสียงและอนาคตของถังซิวเซียวในวงการบันเทิง ถูกทำลายก็เพราะแผนใส่ร้ายของคุณ คุณพอจะบอกเหตุผลที่ทำแบบนั้นได้ไหม คุณฟ่าน นักข่าวระดมยิงคำถามใส่ฟ่านซือซวนไม่หยุด ซึ่งเกือบทำให้เธอเป็นบ้าตาย ถอยออกไปให้พวกเราเดินด้วยค่ะ ทางบริษัทจะเป็นคนชี้แจงอย่างเป็นทางการต่อเรื่องนี้เอง ผู้ช่วยของฟ่านซือซวนเอ่ย ชี้แจงอย่างเป็นทางการ หมายความว่ารูปภาพพวกนั้นคือของจริงอย่างนั้นใช่ไหมคะ นักข่าวสบโอกาสถามทันที ผู้ช่วยของฟ่านซือซวนนิ่งไป อย่างไรเธอก็เป็นเพียงผู้ช่วย และไม่รู้วิธีรับมือกับสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ คุณฟ่าน คุณคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่คุณจะถูกจับหลังจากที่ความจริงเปิดเผยไหมคะ ถ้าหากคุณเข้าคุก อนาคตของคุณก็ถูกทำลายไปด้วย ได้ยินคำถามนี้ ฟ่านซือซวนก็ปี๊ดแตก ตะคอกเสียงดังว่า หยุดนะ หุบปากเดี๋ยวนี้ ใบหน้าของฟ่านซือซวนบิดเบี้ยวดูน่ากลัว ความเกลียดชังทั้งหมดพุ่งไปที่ถังซิวเซียว สีหน้าของเธอถูกกล้องจับไว้ได้ ผู้ช่วยของเธอจึงรีบพูดดึงสติเธอทันที ซือซวน ใจเย็น ฟ่านซือซวนจมอยู่ในความโกรธและความเกลียดชัง เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกให้เธอใจเย็นแล้วเธอจะใจเย็นได้ เธอไม่อยากติดคุก เธอจะยอมรับไม่ได้เด็ดขาด ข่าวปลอมทั้งนั้น รูปนั้นก็ของปลอม เป็นการจัดฉากของถังซิวเซียว เธอเป็นคนทำไม่ใช่ฉัน อะไรนะ เป็นแผนการจัดฉากของถังซิวเซียว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่เชื่อ เพราะหลักฐานความสัมพันธ์ระหว่างฟ่านซือซวนและเฉินหยวนเฮ่อชัดเจนขนาดนี้ ซือซวน ผู้ช่วยของฟ่านซือซวนตกใจกับปฏิกิริยาของเธอ การที่เธอเงียบยังจะดีซะกว่า คุณฟ่าน คุณช่วยบอกเราหน่อยสิคะ ว่าทำไมถังซิวเซียวต้องวางแผนใส่ร้ายคุณด้วย นักข่าวถาม ก็เพราะทุกคนรู้ดีว่า เธอขโมยบทของฉันไป ฟ่านซือซวนขึ้นเสียงดัง เอ๋ แต่ข่าวว่าคุณคือผู้หญิงอีกคนของคุณชายเฉิน ทำไมคุณชายเฉินต้องยื่นบทนี้ให้ถังซิวเซียวด้วยล่ะ ไม่ว่านักข่าวจะถามรายละเอียดกับฟ่านซือซวนอย่างไร เธอก็เอาแต่ปฏิเสธ เธอคิดว่า การที่เธอปฏิเสธจะช่วยให้เธอรอด ในขณะนั้นเอง ตำรวจก็เข้ามาและนักข่าวก็หยุดคำถามฟ่านซือซวน ตำรวจต้องมาเพราะเรื่องของฟ่านซือซวน ฟ่านซือซวนและผู้ช่วยของเธอสะดุ้งโหยง ฟ่านซือซวนรีบหมุนตัวจะหนี แต่ตำรวจหญิงสองคนเข้ามาขวางเธอได้ทัน คุณฟ่านคะ คุณถูกตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยเจตนา กรุณาไปสถานีตำรวจกับเราเพื่อสอบสวนด้วยค่ะ ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ไป ฟ่านซือซวนขัดขืน แต่ตำรวจหญิงสองคนเข้าจับกุมเธอ บังคับให้เธอไปกับพวกเขา ตอนที่รูปจากกล้องวงจรปิดถูกเปิดเผยออกมาในโลกออนไลน์ เฉินหยวนเฮ่อโมโหจนเคร่งเครียด ใครบางคนสามารถสืบจนถึงความสัมพันธ์ของเขากับฟ่านซือซวนได้ ความลับอื่นที่เขาซุกซ่อนก็ต้องถูกสืบได้เช่นกัน สิ่งที่เขาโกรธมากที่สุดคือ กล้องวงจรปิดดันถูกชี้ไปที่ห้องนอนของเขา เขาจึงส่งคนไปจัดการคนที่มีหน้าที่ติดกล้องวงจรปิดทันที ถังซิวเซียวโชคดีมากที่เธอได้เจอกับกู้หนิงในเวลาที่เหมาะสม เฉินหยวนเฮ่อรู้ว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลถัง เขายังเคยชื่นชมความสำเร็จของเธอเลย อันที่จริง เขาไม่ได้ชำนาญการทำธุรกิจ ดังนั้นพี่ชายของเขาจึงเป็นคนดูแลธุรกิจของครอบครัว ในขณะที่เขาทำแค่สิ่งที่เขาอยากทำ เขาลงทุนในทีวีซีรีส์ก็แค่สนุกสนุก เรื่องนี้มีกู้หนิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เฉินหยวนเฮ่อไม่คิดจะเป็นศัตรูกับเธอ ส่วนฟ่านซือซวนก็แค่หนึ่งในผู้หญิงที่เขาสนุกด้วยก็แค่นั้น เขี่ยเธอทิ้งไป เขาก็ไม่ได้เสียใจอะไร เขายังมีผู้หญิงอีกเยอะ ที่เขาเห็นด้วยกับเธอในการวางแผนใส่ร้ายถังซิวเซียว เขาทำไปก็เพียงเพื่อแสดงอำนาจที่มีของตัวเอง แต่แผนนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่า ส่วนเรื่องที่เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับฟ่านซือซวน เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปฏิเสธ ก็ในเมื่อมีรูปหลุดหลาอยู่เต็มไปหมด ส่วนแผนใส่ร้ายถังซิวเซียว เขาจะไม่ยอมติดร่างแหไปด้วยเด็ดขาด เฉินหยวนเฮ่อใช้บัญชีเว่ยป๋อของเขา และโพสต์ข้อความว่า ผมเสียใจมากสำหรับสิ่งที่ผมทำลงไป ผมรู้สึกผิดที่ทำลายครอบครัวของผม แต่ผมไม่รู้แผนการของฟ่านซือซวนในการใส่ร้ายและทำลายร่างกายของถังซิวเซียวมาก่อน ผมเพียงแนะนำให้ถังซิวเซียวรับเล่นบทนำในซีรีส์เรื่อง Palace ก็เพราะเธอเหมาะสมกับบทนั้นมาก ผมแค่แนะนำเธอ แต่ไม่ได้หมายความว่าบทต้องเป็นของเธอ เธอผ่านออดิชั่นด้วยตัวของเธอเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 931 ในตอนนี้ฟ่านซือซวนก็ถูกตำรวจจับไปแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 932 พ่อแม่ของฟ่านซือซวน ผู้กำกับซีรีส์ของ Palace คิดว่าฟ่านซือซวนเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับบทนำ แต่เขายังคงเลือกถังซิวเซียวหลังจากมีการออดิชั่นอีกครั้ง ส่วนฟ่านซือซวนจึงได้รับเป็นบทรองในซีรีส์ การที่นักแสดงแข่งขันกันเองเพื่อให้ได้รับบทนำไม่ใช่ความลับอะไร ผมเป็นนักธุรกิจ และเห็นผลประโยชน์กำไรเหนือสิ่งอื่นใด ในสายตาของผม ถังซิวเซียวเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าฟ่านซือซวนอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ฟ่านซือซวนทำเพื่อทำร้ายถังซิวเซียวนั้น คือการกระทำส่วนตัวของเธอ มันไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทที่เธอทำงานให้หรือแม้แต่ผมเอง แม้ว่าเฉินหยวนเฮ่อจะไม่มีผู้ติดตามในเว่ยป๋อมากนัก แต่ชาวเน็ตจำนวนมากโฟกัสไปที่บัญชีเว่ยป๋อของเขา หลังจากที่เรื่องอื้อฉาวถูกเปิดเผย ดังนั้นเมื่อถ้อยคำแถลงของเขาถูกโพสต์ ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนจึงรีโพสต์ซ้ำ และแสดงความคิดเห็นด้านล่างอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตาม คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อคำอธิบายของเขา เพราะมันสายเกินไปแล้วที่จะออกมาแก้ตัวน้ำขุ่นๆแบบนี้ เนื่องจากเฉินหยวนเฮ่อต้องการล้างมือให้ใสสะอาด เขาจึงจ้างกองทัพน้ำจำนวนมากเข้ามาช่วยแสดงความคิดเห็นสนับสนุนเขา เฉินหยวนเฮ่อมีครอบครัวหนุนหลัง และกู้หนิงไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขา แม้ว่าคำอธิบายของเขาจะไม่โน้มน้าวใจเอาซะเลย เขาจึงลอยนวลจากเรื่องนี้ไป ข่าวในวงการบันเทิงไปเร็วมาเร็ว และเรื่องอื้อฉาวของถังซิวเซียวและฟ่านซือซวนก็ถูกแทนที่ด้วยข่าวอื่นได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ เฉินหยวนเฮ่อไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องการสาดน้ำกรดจริงๆ ฟ่านซือซวนจึงเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้เต็มๆ เฉินหยวนเฮ่อไม่ใช่คนฉลาดอะไร แต่ก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น เขารู้วิธีป้องกันตัวเองก่อนที่จะลงมือทำเรื่องชั่วๆเสมอ ฟ่านซือซวนไม่ได้บอกรายละเอียดกับเฉินหยวนเฮ่อเกี่ยวกับแผนการของเธอ เพราะเธอไม่อยากให้เขาคิดว่า เธอเป็นคนใจร้ายมากแค่ไหน ฟ่านซือซวนคิดว่าแผนการของเธอช่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสาวมาถึงตัวเธอได้ แต่แผนของเธอก็ดันถูกเปิดโปง บางทีมันอาจจะได้ผล ถ้าหากถังซิวเซียวไม่บังเอิญเจอกู้หนิงเข้าพอดี เรื่องราวคงไม่กลับจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบนี้ ตอนที่รู้ข่าวเรื่องสาดน้ำกรด เฉินหยวนเฮ่อก็ไม่คิดว่าฟ่านซือซวนจะโหดเหี้ยมขนาดนั้น เขารู้ว่าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่จิตใจดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่คิดว่าจะโหดเหี้ยมขนาดนี้ จากถ้อยคำแถลงของเฉินหยวนเฮ่อผู้กำกับซีรีส์พาเลสยังโพสต์ข้อความเพื่อล้างชื่อให้ถังซิวเซียวด้วย ซึ่งมันแตกต่างจากที่เขาโพสต์ก่อนหน้านี้เล็กน้อย แต่ก็ยอมรับได้ ชาวเน็ตบางคนยังมีข้อสงสัย แต่ไม่นานก็ลืมไป เพราะชื่อของถังซิวเซียวถูกทำให้ใสสะอาดแล้ว ในตอนแรกฟ่านซือซวนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตอนที่เธอถูกนำตัวไปที่สถานีตำรวจ แต่ในท้ายที่สุด เธอก็ยอมรับสารภาพว่า เป็นคนสั่งให้ผู้หญิงที่มีปัญหาทางจิตสาดน้ำกรดใส่ถังซิวเซียว ตำรวจเอาแต่คอยชมถังซิวเซียวต่อหน้าเธอ จนเธอโมโหและโพล่งสารภาพทุกอย่างออกมา ผู้ชายที่ช่วยฟ่านซือซวนหนีไปแล้วหลังจากแผนการถูกเปิดโปง บริษัทที่ฟ่านซือซวนทำงานให้ไม่ได้สนใจที่จะหาทนายความเพื่อช่วยเหลือเธอ แค่โทรมาสอบถามถึงผลการจับกุมเท่านั้น ด้วยหลักฐานที่มัดตัวอย่างแน่นหนา ฟ่านซือซวนมีสิทธิ์ถูกจำคุกหลายปี พฤติกรรมของฟ่านซือซวนส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของบริษัทที่เธอทำงานด้วย ดังนั้นเธอจึงถูกบริษัทลอยแพสำหรับตอนนี้ ขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บของถังซิวเซียวในการตัดสินโทษฟ่านซือซวน ถ้าถังซิวเซียวได้รับบาดเจ็บสาหัส ฟ่านซือซวนจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง แต่ถ้าตรงกันข้าม ฟ่านซือซวนอาจถูกลงโทษเพียงเล็กน้อย ตำรวจติดต่อหลินลู่โดยบอกว่า พวกเขาต้องการตรวจสอบบาดแผลของถังซิวเซียว หลินลู่ไม่สามารถตัดสินใจได้ ดังนั้นเธอจึงบอกตำรวจว่า เธอจะโทรกลับภายในเวลาไม่กี่นาที หลังจากนั้นเธอก็โทรหากู้หนิงเพื่อขอความเห็น การตรวจร่างกายของถังซิวเซียวจำเป็นต้องตรวจสอบ กู้หนิงจึงเห็นด้วย แม้ว่าแผลจากการถูกกดกัดกร่อนบนร่างกายของเธอจะดีขึ้นมาก หลังจากได้ทายาและกินยาของกู้หนิง แต่ถึงอย่างนั้น ฟ่านซือซวนยังคงถูกตัดสินจำคุกอย่างน้อย2 ปี ฟ่านซือซวนจะถูกลงโทษตามกฎหมาย ดังนั้นกู้หนิงจึงไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถ้าตำรวจไม่ทำคดีของถังซิวเซียวอย่างจริงจัง เธอจะบอกให้ฉวนหมิงข่ายเข้าไปช่วยเรื่องนี้เอง สถานีได้แจ้งพ่อแม่ของฟ่านซือซวนด้วย แต่พ่อแม่ของเธอไม่สนใจเกี่ยวกับลูกสาวของพวกเขาเลยแม้แต่น้อย พวกเขากังวลแค่อนาคตของตนเอง และการแต่งงานของลูกชาย แต่ปรากฏว่าฟ่านซือซวนเป็นคนเดียวที่ทำเงินให้ครอบครัว พ่อแม่ของเธอเอาแต่บ่นไม่หยุด ตำรวจที่โทรหาพ่อแม่ของฟ่านซือซวนไม่รู้ว่าจะพูดอะไร และรู้สึกเห็นอกเห็นใจฟ่านซือซวนขึ้นมานิดๆ คุณจะมาหรือไม่มาครับ ตำรวจในนั้นชักเริ่มหมดความอดทน ไปสิ แม่ของฟ่านซือซวนเอ่ยเสียงแผ่ว ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 932 ในตอนนี้ฟ่านซือซวนก็กำลังจะถูกตัดสินคดีแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 933 คู่รัก แม้ว่าฟ่านซือซวนจะให้เงินที่บ้านใช้เป็นจำนวนมาก แต่ที่บ้านรู้ว่า เธอยังมีเงินออมอยู่มาก ไหนๆเธอก็จะติดคุกอยู่แล้ว พวกเขาจึงคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ในการใช้เงินออมของเธอ นอกจากนี้ฟ่านซือซวนยังเป็นเจ้าของบ้านในเมืองบี และน้องชายของเธอกำลังจะแต่งงาน ดังนั้นพ่อแม่ของเธอจึงวางแผนให้เธอโอนบ้านเป็นชื่อของน้องชาย พ่อแม่ของฟ่านซือซวนทั้งหน้าด้านและเห็นแก่ตัว ในอดีต ครอบครัวของฟ่านซือซวนใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาในเมืองเล็กๆ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่เธอมีชื่อเสียง ครอบครัวของเธอใช้เงินของเธอซื้อบ้านหลังใหญ่และรถยนต์หรู พวกเขารู้จักแต่ถลุงเงินของเธอ ไม่มีใครคิดจะหางานทำ ฟ่านซือซวนให้เงินที่บ้านเกือบครึ่งหนึ่งของรายได้ของเธอทุกปี ด้วยไม่อยากมีปัญหาทะเลาะกับที่บ้าน และหลีกเลี่ยงพวกเขาทำลายชื่อเสียงของเธอ ตำรวจชายและตำรวจหญิงหลายคนพร้อมกับหมอได้ไปที่โรงแรมฮวงเติ้งเพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของถังซิวเซียว ผู้จัดการโรงแรมก็อยู่ด้วย เมื่อตำรวจหญิงและหมอกำลังจะตรวจสอบอาการบาดเจ็บของถังซิวเซียว ตำรวจชายและผู้จัดการโรงแรมรออยู่ในห้องโถง หมอถามถังซิวเซียวว่า ทำไมเธอไม่ไปโรงพยาบาลหลังจากโดนน้ำกรดสาดใส่ ถังซิวเซียวบอกว่ากู้หนิงช่วยรักษาเธอ และตอนนี้เธอก็ดีขึ้นมากแล้ว ตำรวจหญิงและหมอมองหน้ากันเมื่อเห็นแผลของถังซิวเซียว รอยไหม้ถูกรักษาไปมากแล้ว ผิวหนังที่ถูกน้ำกรดจะต้องได้รับการปลูกถ่ายผิวหนังใหม่ แต่ตอนนี้ แม้ว่าอาการบาดเจ็บของถังซิวเซียวจะยังดูน่ากลัวอยู่บ้าง แต่ผิวหนังกลับประสานกันได้ดี ตำรวจหญิงและหมอต่างพากันสงสัย พวกเขาถามเธอว่ากู้หนิงรักษาบาดแผลของเธอยังไง ถังซิวเซียวตอบว่ากู้หนิงใช้ยารักษาบาดแผล ส่วนอย่างอื่นเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน ในเมื่อถังซิวเซียวไม่รู้ ตำรวจและหมอก็ไม่ได้ถามอะไรเธออีก พวกเขาต่างรู้ว่า กู้หนิงนั้นไม่ธรรมดา เธอไม่เหมือนคนอื่นๆ สิ่งที่เธอทำจึงแปลกประหลาดต่างจากคนอื่นอยู่เสมอตามข่าวที่เห็น แม้ว่าผลตรวจสอบสุดท้ายยังไม่ออกมา ชื่อของถังซิวเซียวก็ถูกล้างจนสะอาดแล้ว ดังนั้นทีมงานของซีรีส์พาเลสจึงติดต่อเธอมาให้ไปร่วมงานดังเดิม ทว่าหลินลู่บอกปฏิเสธไป ทีมงานซีรีส์พาเลสเคยเข้าข้างฟ่านซือซวนมาก่อน เป็นไปไม่ได้ที่ถังซิวเซียวจะยังทำงานกับพวกเขาอีก ดังนั้นหลินลู่จึงบอกปัดว่าถังซิวเซียวจะไม่ร่วมแสดงในซีรีส์เรื่องนี้แล้ว ทีมงานซีรีส์พาเลสรู้ตัวว่าพวกเขาตัดสินใจผิด ครั้งนี้จะยังเรียกร้องอะไรได้อีก ได้แต่ยอมรับการตัดสินใจของถังซิวเซียว ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายของถังซิวเซียวที่เป็นคนบอกเลิกสัญญา แต่มันก็เป็นความผิดของทีมงานซีรีส์พาเลสด้วยเช่นกัน ดังนั้นถังซิวเซียวจึงไม่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยที่บอกเลิกสัญญา เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นและจบลงอย่างรวดเร็วในสายตาของผู้ชม เรื่องอื้อฉาวเกิดขึ้นตอนเช้า บทสรุปของเรื่องก็ได้รับการแก้ไขในตอนเย็น เป็นการแก้ข่าวฉาวที่รวดเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ อันที่จริง ผู้คนไม่ได้ประหลาดใจขนาดนั้น เพราะเรื่องนี้มีกู้หนิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในสายตาของคนส่วนใหญ่คิดว่า ไม่มีอะไรที่กู้หนิงทำไม่ได้ เรื่องราวคลี่คลายจนแล้วเสร็จตอน2 ทุ่ม กู้หนิงและเรื่องเชาถิงกินข้าวเย็นที่บ้านตระกูลถังก่อนจะขอตัวกลับไปพักผ่อน เกายี่และเฉียวหยามีเรื่องต้องไปจัดการ กู้หนิงและเรื่องเชาถิงจึงมีเวลาไปเดินเล่นด้วยกัน พวกเขามีรถแค่คันเดียว กู้หนิงจึงบอกเฉียวหยาขับรถของเธอไปที่ห้างสรรพสินค้าเฟิงจาง เรื่องเชาถิงให้คนเตรียมรถไว้ที่นั่นแล้ว กู้หนิงคิดอยากจะซื้อเสื้อผ้าให้เรื่องเชาถิง เธอซื้อเสื้อผ้าให้เขาตอนฤดูหนาว แต่ตอนนี้ฤดูเปลี่ยนแล้ว เสื้อผ้าก็ต้องเปลี่ยนตาม และเธอก็สนุกกับการซื้อเสื้อผ้าให้แฟน เรื่องเชาถิงเป็นแฟนหนุ่มที่มีความอดทนสูงมาก กู้หนิงอยากเดินเข้าออกร้านไหนก็ได้ เขาไม่เคยปริปากบ่นให้เธอได้ยินแม้แต่คำเดียว มีผู้ชายไม่มากนักที่เต็มใจช้อปปิ้งเป็นเพื่อนแฟน เรื่องเชาถิงรู้สึกมีความสุขที่กู้หนิงบอกว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เขา แน่นอนว่าเขามีเสื้อผ้ามากมาย แต่การที่คนรักซื้อให้มันต่างจากที่เขาซื้อเอง เมื่อหนุ่มสาวหน้าตาดีปรากฏตัวก็ดึงดูดสายตาหลายคู่ให้หันมามองพวกเขา น่าอิจฉา ฉันอยากมีแฟนหล่อๆแบบนั้นบ้างจัง ฉันก็เหมือนกัน ฉันว่าเขาต้องรวยมากแน่ๆ เธอว่าผู้หญิงคนนั้นน่าคุ้นๆไหม เธอเคยเจอหล่อนมาก่อนเหรอ อาจจะ เธอจำกู้หนิงไม่ได้ จึงไม่ได้คิดอะไรต่อให้ปวดหัว อย่างไรก็ตาม หลังจากที่กู้หนิงและเรื่องเชาถิงเดินห่างออกไปไกลแล้ว เธอก็เพิ่งนึกออกว่า กู้หนิงก็คือเทพธิดากู้นั่นเอง ความรู้สึกตื่นเต้นก็พุ่งขึ้นมา น่าเสียดายที่กู้หนิงเดินไปไกลแล้ว ถ้าเธอถ่ายรูปกู้หนิงได้ เพื่อนๆจะต้องอิจฉาเธอแน่ๆ ฉันคิดว่าอาจมีบางคนคิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่ฉันเลี้ยงเอาไว้อีก หากพวกเขาเห็นฉันซื้อเสื้อผ้าราคาแพงให้คุณ กู้หนิงพูดติดตลก ไม่เป็นไรหรอก ก็ผมเต็มใจเป็นแฟนของคุณนี่นา เรื่องเชาถิงยิ้ม กู้หนิงหัวเราะคิกคัก หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินเข้าไปในร้านเสื้อผ้าผู้ชายด้วยกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 933 ในตอนนี้เรื่องของถังซิวเซียวก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 934 ใจดำ พนักงานขายที่เห็นเรื่องเชาถิงก็ตกตะลึงกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของเขา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญเลือกดูได้ตามสบายเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถลองเสื้อผ้าของร้านเราได้ทุกตัวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ กู้หนิงเอ่ย จากนั้นก็เดินไปรอบๆร้าน ตามมาด้วยเรื่องเชาถิงที่เดินตามหลังของเธอ ผู้หญิงทุกคนในร้านต่างมองเรื่องเชาถิงอย่างสนใจจนออกนอกหน้า จนทำให้ผู้ชายของพวกเธอไม่พอใจ หยุดมองเขาได้แล้ว คุณไม่เห็นผมยืนหัวโดอยู่ตรงนี้หรือไง ทำไม อยากนอนกับเขาเหรอ ผู้ชายคนหนึ่งตะคอกใส่แฟนสาวของตน คำสบถหยาบคายของเขาทำให้แฟนสาวรู้สึกแย่ ฉันก็แค่มองเฉยๆ คุณต้องพูดจาโหดร้ายแบบนี้เลยเหรอ ผมเนี่ยนะโหดร้าย พูดอย่างกับว่าคุณไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ชายหนุ่มตะโกนเสียงดัง เมื่อได้ยินคำพูดถัดมาของเขา คนในร้านก็เริ่มไม่เห็นใจฝ่ายหญิงแล้ว หากเป็นเรื่องจริง แสดงว่าเธอเคยนอกใจแฟนของตัวเองมาก่อน ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีล้ำหน้า การที่ผู้หญิงจะเคยนอนกับผู้ชายคนอื่นก่อนแต่งงาน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ผิดอะไร แต่ถ้ามีแฟนแล้วยังนอกใจนอกกาย ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ในสังคม หญิงสาวไม่ได้รู้สึกละอายใจสักนิด แต่กลับโมโหที่แฟนหนุ่มหยิบยกเรื่องนี้มาพูดต่อหน้าคนมากมาย คุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันนะ คุณนอนกับเพื่อนสนิทของฉันก่อนนะ ถ้าคุณไม่นอกใจฉัน ฉันจะนอกใจคุณคืนอย่างนั้นเหรอ นี่คุณ ชายหนุ่มพูดไม่ออก คนในร้านต่างพากันหน้าเหวออีกครั้ง เขาคงจะเป็นผู้ชายที่แย่มาก ถึงได้นอนกับเพื่อนสนิทของแฟนตัวเอง ถ้าอย่างนั้นพฤติกรรมของผู้หญิงก็พอจะเข้าใจได้ เหมือนผีเน่ากับโลงผุ คนประเภทนี้ไม่สมควรได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่น ทั้งคู่รู้สึกอับอายหลังจากทะเลาะกันในที่สาธารณะ และไม่นานพวกเขาก็จากไป กู้หนิงและเรื่องเชาถิงไม่ได้รับผลกระทบจากดราม่าเล็กๆเรื่องนี้เลย และยังคงช้อปปิ้งต่อไป เรื่องเชาถิงไม่ได้มีสไตล์เสื้อผ้าที่ชอบ กู้หนิงซื้ออะไรให้ เขาก็ชอบทั้งนั้น เมื่อเขาเห็นเธอมองไปรอบๆร้านอย่างมีความสุข เขาก็คียิ้มออกมาอย่างมีความสุข ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้หญิงรอบข้างอีกครั้ง จริงจังหน่อยสิ พวกผู้หญิงมองคุณหมดแล้ว กู้หนิงเอ่ย เรื่องเชาถิงกระแอมและทำสีหน้าจริงจัง แต่ก็ไม่อาจปิดบังความหล่อของเขาได้เลย กู้หนิงทำหน้าเหนื่อยใจ เธอซื้อเสื้อโค้ทที่ร้านถัดไป เสื้อโค้ทตัวเดียวยังไม่พอ ดังนั้นเธอจึงช้อปปิ้งต่อไป ภายในไม่กี่นาที เธอก็ได้เสื้อเพิ่มอีก3ตัว และกางเกงอีก3ตัว ผมว่าน่าจะพอแล้วล่ะ เรื่องเชาถิงเอ่ย แม้ว่าเขาจะชอบความรู้สึกตอนที่กู้หนิงซื้อของให้เขา แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้ามากเกินไป ถูกของคุณ กู้หนิงหยุดซื้อ เดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ แคชเชียร์มองไปที่เรื่องเชาถิงแล้วพูดว่า ทั้งหมดรวมเป็น 156,800 หยวน คุณลูกค้ามีบัตร VIP ของทางห้างเฟินจางไหมคะ ถ้ามีจะได้รับส่วนลด 5% ค่ะ เหตุผลที่แคชเชียร์ถามเรื่องเชาถิงก็เพราะ เธอคิดว่าผู้ชายควรเป็นคนจ่าย ดังนั้นเธอจึงประหลาดใจและทำท่าทางดูถูกอย่างเห็นได้ชัด เมื่อกู้หนิงหยิบบัตรของเธอออกมา เธอเข้าใจผิดคิดว่าเรื่องเชาถิงเป็นผู้ชายหน้าตาดีที่ถูกหญิงสาวมีเงินเลี้ยงดู เธอเกลียดคนที่ขายร่างกายเพื่อเงิน เรื่องเชาถิงและกู้หนิงสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของแคชเชียร์อย่างเห็นได้ชัด เรื่องเชาถิงยังคงใจเย็น แต่กู้หนิงไม่พอใจ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากแคชเชียร์ไม่ได้พูดอะไร กู้หนิงจึงไม่สามารถโต้เถียงกับเธอได้ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง กู้หนิงก็จงใจพูดกับเรื่องเชาถิงว่า ที่รัก ตอนที่ฉันไปเมืองหลวง ฉันควรจะพักที่ไหนดี ซื่อเหอหยวนหรือบ้านของคุณ ฉันคิดว่าซื่อเหอหยวนเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะฉันชอบวิวที่นั่นมาก และยังอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะเป่ยไห่มาก แต่บ้านของคุณก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเมืองหลวงด้วย เมื่อได้ยินเช่นนั้น แคชเชียร์ก็ตกใจ อะไร ซื่อเหอหยวนในเมืองหลวง บ้านใกล้กับมหาวิทยาลัยเมืองหลวง นี่เขาต้องรวยมากแค่ไหน บ้านที่ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเมืองหลวงตั้งอยู่ใจกลางเมือง และมีราคาเกือบ100 ล้านหยวนเป็นอย่างต่ำ ส่วนซื่อเหอหยวนอาจมีมูลค่ามากกว่าหลายร้อยล้านหยวนตามขนาดพื้นที่ แคชเชียร์คิดว่า เรื่องเชาถิงเป็นเพียงชายหนุ่มหน้าตาดี แต่เธอคิดผิด เขาต้องเป็นเศรษฐีแน่ๆ แคชเชียร์สาวหน้าแดงด้วยความเขินอายในทันใด เรื่องเชาถิงสับสนในตอนแรก แต่ในไม่ช้าเขาก็รู้ว่า เธอกำลังคิดจะทำอะไร แม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่โต แต่เขาก็รู้สึกดีที่เธอพูดปกป้องเขา ที่ไหนก็ดีทั้งนั้น คุณสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการ ของที่เป็นของผมก็เป็นของคุณเหมือนกัน แคชเชียร์อิจฉาที่ได้ยินเช่นนั้น ผู้ชายคนนี้ต้องรักผู้หญิงคนนี้อย่างสุดซึ้งแน่ๆ ไม่งั้นคงจะไม่เต็มใจที่จะให้ทุกสิ่งที่เขามีกับเธอ เธอเองก็อยากมีแฟนรวยๆที่ทุ่มเทให้เธอไม่อั้นเหมือนกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 934 ในตอนนี้กู้หนิงมาซื้อเสื้อผ้าให้กับเรื่องเชาถิง และเรื่องเชาถิงก็ถูกแคชเชียร์เข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเขาเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มหน้าตาดีเฉยๆ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 935 เจียวหลินหยา หลังจากจ่ายเงินแล้ว กู้หนิงก็เดินออกจากร้านพร้อมกับเรื่องเชาถิง พนักงานขายในร้านสังเกตเห็นท่าทางเขินอายของแคชเชียร์สาว จึงเดินเข้าไปหาและพูดติดตลกว่า เกิดอะไรขึ้นล่ะ โอ๊ย ฉันอายจังเลยค่ะ แคชเชียร์กล่าว ตอนที่พวกเขามาจ่ายเงิน ฉันคิดว่าผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงคนนั้นเลี้ยงดู พอผู้หญิงคนนั้นหยิบบัตรของเธอออกมาจ่ายเงิน แต่ฉันคิดผิดโดยสิ้นเชิง ปรากฏว่าผู้ชายรวยมาก เขาเป็นเจ้าของซื่อเหอหยวนและบ้านในเมืองหลวง เมื่อได้ยินเช่นนั้น พนักงานขายก็ประหลาดใจเช่นกัน เอาละครั้งต่อไปก็ระวังให้มาก ไม่ควรตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตาอีก ไม่แปลกที่คนเป็นแฟนกันจะซื้อของให้กัน พนักงานขายหญิงกล่าว พวกเธอทำงานในร้านแบรนด์ดังระดับโลก ไม่มีทางที่ลูกค้าจะเป็นเพียงพนักงานกินเงินเดือนธรรมดาธรรมดา ฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ แคชเชียร์กล่าว เรื่องนี้จะว่าไปก็ไม่ใช่ความผิดของเธอที่คิดแบบนั้น โลกสังคมทุกวันนี้ใช่ว่าจะมีแต่ผู้หญิงที่เกาะผู้ชายกิน ผู้ชายที่เกาะผู้หญิงกินก็มีนับไม่ถ้วน หลังจากที่กู้หนิงและเรื่องเชาถิงเดินออกจากร้านเสื้อผ้า เรื่องเชาถิงก็เอ่ยขึ้นว่า อันที่จริง ผมไม่ได้สนใจหรอกนะ เขาไม่อยากให้เธอหงุดหงิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง คุณอาจจะไม่สนใจ แต่ฉันสน เธอไม่ต้องการให้คนอื่นเข้าใจผู้ชายของเธอผิด เรื่องเชาถิงเงียบ ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ขณะที่ทั้งคู่กำลังจะออกจากห้างเฟิงจาง ก็บังเอิญเจอกับพานจือรุ่ยและสาวสวยข้างกายเขา สายตาของพานจือรุ่ยสว่างขึ้นเมื่อเขามองเห็นกู้หนิง แต่เขาไม่กล้าขยับเข้าไปใกล้ เพราะมีเรื่องเชาถิงอยู่ด้วย บอส คุณเลิ่ง พวกเราบังเอิญพบกันอีกแล้ว หญิงสาวข้างกายของพานจือรุ่ยตะลึงกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของเรื่องเชาถิงไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เธอเพียงแค่ประทับใจกับรูปลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของเขาเท่านั้น ไม่ได้แสดงความชื่นชมหรือความอิจฉาออกมาทางสีหน้า เมื่อเธอได้ยินพานจือรุ่ยเรียกผู้หญิงคนนั้นว่า บอส เธอก็เลิกคิ้วประหลาดใจ ไง ไม่ได้เจอกันนาน ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ กู้หนิงถามพานจือรุ่ย ฉันสบายดี พานจือรุ่ยตอบ บอส ขอแนะนำให้รู้จัก นี่คือแฟนของฉันเอง เจียวหลินหยา หลินหยา นี่บอสของผม และยังเป็นคนช่วยชีวิตพี่ชายของผมด้วย พานจือรุ่ยหันไปพูดกับแฟน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ กู้หนิงทักทายเจียวหลินหยาอย่างสุภาพ เธอสัมผัสได้ว่าพานจือรุ่ยจริงจังกับผู้หญิงคนนี้ เธอนึกไม่ถึงเหมือนกัน พานจือรุ่ยเคยเป็นเพย์บอยที่ขึ้นชื่อลือชา แต่ตอนนี้เขาโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น กู้หนิงเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงของพานจือรุ่ยในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเธอ เขาบอกว่าต้องการเรียนรู้จากเธอโดยมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากขึ้น เจียวหลินหยารู้สึกประหลาดใจอย่างมากหลังจากการแนะนำของพานจือรุ่ย เธอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายของเขา ไม่มีใครบอกรายละเอียดมากมายเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้เธอทราบ เธอจึงคิดว่าพี่ชายของเขาคงได้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญช่วยรักษาชีวิตเอาไว้ได้ เจียวหลินหยาสับสน เด็กสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ทว่าเธอไม่ได้ถามต่อไป ถึงแม้ภายในใจจะสงสัยมากก็ตาม ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณกู้ เจียวหลินหยายิ้มให้กู้หนิง หลังจากที่ถามไถ่กันพอหอมปากหอมคอ พวกเขาก็บอกลาและแยกย้าย พานจือรุ่ยได้เอ่ยปากเชิญกู้หนิงและเรื่องเชาถิงไปเที่ยวด้วยกัน แต่กู้หนิงปฏิเสธ หลังจากที่กู้หนิงและเรื่องเชาถิงเดินจากไปไกลแล้ว เจียวหลินหยาก็ถามพานจือรุ่ยว่าทำไมคุณถึงเรียกเธอว่าบอสล่ะคะ เจียวหลินหยาคิดว่า เหตุผลนั้นคงไม่ได้มีแต่เรื่องที่กู้หนิงช่วยชีวิตพี่ชายของเขา เจียวหลินหยาและพานจือรุ่ยเป็นเพื่อนมหาวิทยาลัยเดียวกัน เพียงแต่ตอนนั้นทั้งคู่ไม่ได้พบปะกันเท่าไหร่ เพราะเธอรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง พานจือรุ่ยเคยเป็นเพย์บอยมาก่อน และเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเรียกผู้หญิงว่าบอสอย่างเต็มอกเต็มใจ เธอยังไม่ตกลงเป็นแฟนของเขาจนกว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ทว่าตอนนี้เขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในความเป็นจริง เธอก็แอบชอบเขาอยู่แล้ว แต่พอรู้ว่าเขาเป็นเสือผู้หญิงเธอก็อยู่ให้ห่างจากเขา เมื่อพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้งเมื่อไม่นานมานี้ เจียวหลินหยาก็ตกหลุมรักพานจือรุ่ยอีกครั้ง และเขาก็เป็นคนสารภาพรักกับเธอก่อน เจียวหลินหยารู้ว่า พานจือรุ่ยเปลี่ยนไปแล้วในทางที่ดีขึ้น และเธอก็อยากเป็นคนสนับสนุนเขาให้เปลี่ยนไปในทางที่ดี ไม่มีใครที่ไม่มีอดีต เพียงแต่ว่า เราจะมองไปอนาคตข้างหน้าหรืออดีตมากกว่า ตอนนี้พวกเขาคบกันได้1สัปดาห์แล้ว และพานจือรุ่ยก็ปฏิบัติต่อเธอเป็นอย่างดี ทั้งสองคนต่างมองถึงอนาคตร่วมกัน พานจือรุ่ยเป็นห่วงความรู้สึกของเธอ ดังนั้นเขาจึงยินดีที่จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาให้เธอทราบ เจียวหลินหยารู้สึกประทับใจเมื่อรับรู้สิ่งที่กู้หนิงทำ พานจือรุ่ยก็เล่าข่าวมากมายเกี่ยวกับกู้หนิงให้เธอฟัง ข่าวเหล่านี้ไม่ใช่ความลับแต่อย่างใด มีคนโพสต์ในเน็ตไว้แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 935 ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้พบกับพานจือรุ่ยนะครับ และที่สำคัญก็คือ พานจือรุ่ยได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง กลายเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากขึ้นนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องก็ได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 200 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 20 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ